สวัสดีนะฮะ น้องๆหนูๆผู้ชื่นชอบใน Dandy's World ทุกคน มีการแบ่งฝั่งกันเกิดขึ้น อ้าว เกิดการทะเลาะกันไปในทีมเหรอนี่ ไม่ใช่นะฮะ แต่ว่ามีน้องคนหนึ่งได้แนะนำ combo ของ Vee มา ซึ่งมันมีเยอะอะเราก็เลยคิดว่า อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะก็แบ่งฝั่งสักอย่างละ 4 และเลือก ticket combo กันไปคนละแบบเลยละกัน อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะว่าฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็น skin Vee ที่ได้จากการเติมล้วนๆ และ ticket ของเขาก็จะเป็นเหมือนผมเลย คือเจ้าสองอันนี้ <laughs> คู่ซี้ของเราเลย เห็นไหมถึงการบันทึกมาใน loadout เลยอะใช้บ่อยจัด คู่และขี้เพิ่มความไวในการเดินและวิ่ง 10%ส่วนฝั่งวินเทจหรือสีเทา ผู้ที่ไม่มี skin แพงๆกับเขา ก็ได้ใส่อีกอย่างหนึ่งอันนี้ฮะ pink โบหรือโบชมพูของเรา เพิ่มความเร็วในการวิ่ง 7.5%กับรองเท้าธรรมดาที่เอาไว้เพิ่มความเร็วในการวิ่งและเดินอีก 5%เช่นกัน ทีนี้ถามว่าแบ่งทำไมเหรอ ไม่มีอะไรเลยฮะ แบ่งเฉยๆแค่อยากรู้ว่าฝั่งไหนมันจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย <laughs> แต่ในครั้งนี้เราขอได้ไหมน้องๆทั้งหลาย เกิน 20 ชั้นสักหน่อยได้ไหม21 22 อะไรก็ได้ แต่อย่าต่ำกว่านั้นเลยนะ ในวันนี้ผมขอมาแนะนำร้านดีๆ สักร้านให้ทุกคนได้รู้จักกับร้าน Bew PaKorn ช็อปใครก็ตามนะฮะ ที่กำลังตามหาไอเทมจากเกม Roblox ดังๆ ไม่ว่าจะเกม Blox Fruits Skibidi Toilet Anime Vanguard หรือช่วงนี้ที่กำลังมาแรงแล้วก็คือเกมตกปลาอย่างเกม Fisch นะฮะ ร้าน Bew PaKorn ช็อปก็ได้ขนไอเทมมากมายมาให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวของผมเองก็ใช้บริการจากร้าน Bew PaKorn ช็อปมาตลอดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย น้องๆหนูๆคนไหนที่มีความสนใจก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของผมได้เลยนะฮะอ๋อแล้ววีมันมี skill สแกนด้วยนี่นาเฮ้ยของดีเลยไม่ใช่เหรอลองมาดิ <laughs> ก็เต็กเต็กเต็กโอ้แล้วยังมีสแกนนี่อีก เอ้ยแล้วแบบนี้เกิน 20 ชั้นมันจะไปไหนไกลวะ มีน้องๆเคยคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดเครื่องสีขาวคือมีคนปั่นแล้วใช่ปะเราต้องไปหาเครื่องสีเขียว ใครเห็นวะเครื่องสีเขียวอันนั้นเหรออันนั้นคือไม่ปั่นใช่ไหมนั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นก็เครื่องขาวคือปั่นแล้วอ๋อมันมีบอกแบบนี้นี่เองครั้งนั้นไม่สังเกตเลยแฮะอุ้ย เอาเครื่องขาวแล้วอะเอาโอเคไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> Come on come on come on eh baby <laughs> เดี๋ยวเวลา let it check เช็คทำไมวะเนี่ยเช็คไปก่อนโยโอ้โหเช็คซ้ำด้วยเช็คซ้ำขนาดนี้คนมองทะลุเองข้างในแล้วหรือเปล่าพอไฟดับปั๊บแล้วก็กดนี้ เดี๋ยวกดปั๊บมาขนาดนี้มันก็ ว้าวแล้วเรามีวีอยู่8คนนะฮะถ้ากดดีๆเราว่าเราเห็นทวิตเตอร์ตลอดเวลาหรือเปล่านะเราไม่ได้คุยกับน้องๆกันเนาะก็หวังว่าน้องๆเขาจะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นได้ไงวะมืดขนาดนี้ ยังอยู่ไหนอะ เอ๊ะสีเขียวเฮ้ยเฮ้ยใครเห็นวะเดี๋ยวแวบหวัดดีโอ้ยอันนี้วีจนนี่หว่าไม่ค่อยอยากคุยกับวีจนเลยครับผมวีรวยฮะนี่เห็นไหมผมวีรวย <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะฮะเนี่ยไม่ได้บูลลี่จริงๆอุ้ยตัวนั้นมันอะไรกันวะนะทำไมเหมือนเขาสว่างแต่ทำไมเราไม่ค่อยสว่าง สวัสดีน้องพี่ให้ของเอาไหม โอ้ยวนเลยเฮ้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 ยยังไงก็ต้องโดนอันเนี้ย เดี๋ยวสองทีเดี๋ยวสองทีไอ้หนูไอ้หนูเล่นอย่างนี้ไม่คุ้มเลยนะไอ้หนู เออ เออ โอ้ยโดนไปหมดเลยผมไม่ไปไหนแล้วครับโอ้โหมันเยอะจังวะทำไมมันมีถึง3ตัวแล้ววะเพิ่งชั้น8เองนะเดี๋ยว เอ้ยอย่าเอามานี่ไม่ผมเหลือหัวใจเดียวแล้วนั่นที่มียา2อันแท้ๆนึกว่าฉิวแล้วเฉียววีทำไมมันเดินช้าจังวะนี่แต่ไม่น่าก็เป็น150มันก็เยอะอยู่นะฮะแต่ทำไมตะกี้เหมือนรู้สึกมันไม่พอไม่น่าวนเลยเนาะ <laughs> โอ้ย3ตัวอยู่นั่นแต่ว่าเราไปหน้าลิฟต์ดีกว่าให้น้องเขาปั่นไปใครบอกว่าชั้นมืดมันดีสำหรับเบียร์มั่วซั่วจิเป๋งเอ้า เอ้าโอ้ <laughs> มีคนมาเหมือนเราเลยเอ้ยวีรวยวีรวยโดนกัดกันหมดเลยเหรอแล้ววีจนล่ะ วีจนไม่โดนเลยเหรอเวรละฮะผมว่าวีรวยได้ไปก่อนชาวบ้านเขาแน่จะมาคิดเห็นเมนนี่นะนั่นไง โอ้รากไม้เหรอไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะรากไม้เนี่ยค่อนข้างจะ easy ใช่ปะนะไอ้ลูกอมนี่อันไหนคือปั่นไววะเนี่ย <laughs> ยังตอนนี้ก็ยังไม่รู้สีอยู่ดีอ้าวหมดโทษไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โดน แล้วคือไงหลังจากนี้ก็คือเราหรือเปล่าใช่อยู่รอทำไมเอาไอ้หนูทำอะไรตรงนี้เนี่ยอย่าดึงอย่างนั้นไม่มีเวลาเล่นไอเช็คเลยฮะเสียงดนตรีในหัวใจมันหายไปมันกลัวฮะตอนแรกเราก็คิดนะว่าถ้าเกิดวีทั้ง8คนมันก็น่าจะเล่นสบายๆไม่ใช่เหรอวะทำไมมันดูเล่นลำบากลำบากอะปั่นก็ไว แต่โดนงับเรือๆเลย มันเพราะอะไรกันเนี่ยแล้วเจอเมนแค่ลากไม้เองถ้าเจอหมาเป็นไงวะเนี่ย วิ่งว่อนเลยวิ่งว่อนเลยกุ้งวิ่งว่อนเลยโอ้โหวิ่งขนาดนั้นอย่าบอกนะว่าไอ้หนูคนนั้นใครไม่รู้ที่กำลังปั่นอยู่ตรงนั้นโดนแน่ๆแล้วเราที่เป็นพี่ของน้องๆเขาควรทำยังไงฮะเราควรไปช่วยเขาใช่ไหมไม่รู้ไปหน้าลิฟต์ <laughs> เฮ้ยลากไม้โผล่มาแตะ ไอ้เครื่องสีขาวอ่ะเอาเครื่องเขียวแล้วโอ้ยเครื่องเขียวโอ้ยโอ้ยหนูวีจนไปแล้วหนูวีจนกำลังไปเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ใช่ไปซ่อนดีกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีใครปั่นเครื่องนั้นอย่าบอกนะว่าทุกคนมาอยู่นี่กันหมดแล้ว <laughs> เกินครึ่งมาอยู่นี่หมดแล้วน้องครับเราอยู่กันที่ชั้น9ไม่ได้นะครับมาผมเอง ผมจะปั่นอ๋อ ไข่ตึกตึกตึกไอ้สีขาวแปลว่ามีคนปั่นอยู่อู้เสร็จแล้วกุ้งกุ้งกุ้งมานะกุ้ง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 ว้าว อ๋ออ๋อหลุด ว้าวผ่านพ้นไปได้อย่างยากลำบากก็เลยวะเนี่ย ยาไหมแง่อุ้ยผมนี้ก็ดีนะแต่แพงว่ะ เทปไม่พอหรอกมันแพงอ่ะเก็บไว้ดีกว่าเผื่อเจอยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าแค่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นเฉยๆอะไรวะเนี่ยไอ้ผีเฮ้ยผีหลับผีหลับมันทำอะไรได้นะไอ้เครื่องหมายเนี่ยอ๋อทำให้เราง่วง โอเค พระเจ้าโอ้โหไม่เจอผีหลับแต่เจอนี่ดักหน้าเวแล้วชีวิตอ้าวครั้งสุดท้ายที่เราเจอแป๊บเดียวเราเสียไปหนึ่งหัวใจนี่ถ้าเจอนายฝั่งนี้เราคงร่างแหลกไปแล้วไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันอีกเลยนะ เออชาเฮ้ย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  ใช้ไม่ได้เท่าไหร่60ได้อยู่มั้งได้ผมว่าได้ผมคนสุดท้ายแต่เจ้า อ้าวเอ๊ะทำไมมันไม่ปิดอ่ะ อ้าว ฮะเมื่อกี้อะไรอ่ะในตอนนี้วีรวยเหลือแค่2คนเท่านั้นเองคือเรากับน้องคนนี้ส่วนวีจนเหลือตั้ง3นะทุกคนเนอะทำไมวีรวยเราไม่ค่อยมีความสามารถเลยวะมีแต่เงินใช่ไหมส่วนวีจนนี่รู้สึกว่า skin นี้มันต้องใช้ความสามารถในการเอามาใช่ไหมฮะบางทีก็อาจจะต้องเรียกว่าวีโปรหรือเปล่านะเฮ้ยทำไมมันมี4ทวิตเตอร์แล้วอ่ะ ตะกี้กูปะอ๋อไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่เฮ้ยไอ้หนูไอ้วีรวยตามติดขนาดนี้เดี๋ยวก็ไปคู่หรอกโอ้ ใครเงือบอะไรเงียบยาผมจะยาผมเก็บไปเงียบๆด้วยผมไม่บอกใคร <laughs> ถ้าเกิดใครเห็นนะผมเก็บยาได้รัวๆเลยแล้วก็ใช้รัวๆเหมือนกันไอ้หนูทั้งหลายที่เล่นกับพี่ถ้าดูคลิปพี่พี่ขอโทษที่พี่เอายาไปหมดเลย <laughs> เราสังเวยน้องๆเพื่อแลกยามา ถามว่าคุ้มไหมตอบไม่ได้ ไม่ ไม่ โอ้ไม่ วนกลับมาอีกแล้ว ไอ้เครื่องนั้นไม่ได้ปั่นสักทีแล้วก็ไอ้สองเครื่องข้างในนั่นโอ้ยมันเหลี่ยม เกือบไปอ่ะโอ้ยตะกี้ไม่เห็นเหรอครับ เอ๊ะใครเห็นอ้าวโอ้อ่ะผมมึนไปหมดแล้วเนี่ยไปละ เฮ้ยไม่เดี๋ยวไอ้หนู เนี่ย กินทำไมวะเนี่ย stamina ไม่มีแท้ๆ ผมว่าผม จริงๆผม โอ้ยเฮ้ยไอ้หนูมีกวันว่ะของดีว่ะอยากได้บ้างว่ะ ไม่นะไอ้หนูร้อน โอ้ขอบคุณครับหนูผมบอกแล้วผมใช้ยาเก่งโคตรๆเลยตอนเล่นวีอะอะไรวะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ20ชั้นบวกพูดอะไรอะทำได้ที่ไหนฮะกดให้เลย จุดปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเลียมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังก็มี โอ้โห โอ้โหต้องจุดแล้วเปล่าเฮ้ยต้องจุดแล้วหรือเปล่าไปแล้วหนึ่งไม่ทันแล้วไม่ทันการแล้วไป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 วีรวยต้องอยู่รอด ถึงจะมีแค่เงินความสามารถไม่มีก็ตามเราก็ต้องอยู่เป็นคนสุดท้ายให้ได้เอ้าเดี๋ยวเท่ากันแล้วนี่ว้าวไม่ใช่เอา <laughs> เจออะไรที่มันง่ายๆหน่อยนะขอร้องละอย่ายากเกินไปนักเลยมีอะไรอุ้ยแค่นี้เหรอ มันต้องมี4ตัวไม่ใช่เหรอแปลว่าตัวคืนนั่นเลยไอ้แคปซูลไม่ใช่แล้วก็กินนิ่ม เอากินนิ่ม เนี่ยโอ้โห วิ่งกลับมากันหมดโดยไม่ได้นัดหมาย โอ้โอ้ โอ้โอ้เฮ้ยโจ อ้าวผมรอดได้ไงไม่รู้แต่อ้อมหน่อยกระซิกกระแซก ไม่แป๊บล็อกแรก หลุดเปล่าวะ หลุดที่ไหนที่ไหนอ๋ออ๋อทำไมมันมาเยอะจังอะ ไม่เอาไม่เอาหลุด หลุดเอ๊ะทำไมมันเริ่มเปลี่ยนอีกแล้ววะ อ๋อ อ๋อ โห งานนี้ต้องโดนสักที ไม่นะ ถ้าแบบนี้ก็เอาไปเลย CCTV กลับมาแล้วครับ โอ้โห นี่ความโลภป๊าปักเข้าให้ <laughs> The end ชีวิตของเรามันก็ต้องโลภแบบนี้นะหนูทำได้ดีมาก เสร็จแล้วเครื่องสุดหายในที่สุดน้องก็รอดกันไปได้ อาหารและหายาแบบยาสุดๆอ่ะ <laughs> เราคิดว่าเสียมันคือการสั่งเวยใช่ไหมไอ้กล่องยาเนี่ย วีหายยามาตอนวีอยู่ยาไม่เห็นมาเลยผ่านมาถึง17ชั้นแล้วนะฮะอีกเพียง3ชั้นเราจะไปชั้นที่20ได้แล้วแม้จะไม่มีเราก็ตามน้องๆถือว่าโชคดีมากเลยนะที่ไม่เจอห้องชีตเอ๊ะเป็นจุดอ่อนของน้องๆเปล่าไม่รู้นะแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราว่าเป็นจุดอ่อนของใครหลายคนแน่นอนอยู่ไหนนะจุดอ่อนนั้นอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงหูยากองใหญ่อู้หูน้องคนนี้เอวีรวยว่ะวีรวยโชคดีจังแต่เราว่าโชคจะหมดไปแล้วเปล่าโชคกำลังจะหมดแล้วเรียบร้อยอ๋อ ยังมี stamina อยู่ไหมครับถ้ามีอยู่วิ่งเลยไอ้มันเหลี่ยมมันไล่ตามอย่างประชันชิดหลุดแต่เราว่าไอ้หมายังไม่เลิกทำงาน นี่ไง คู่แค่คู่แค่ เฮ้ยเลิศว่ะ แล้วมีสักคนเสี่ยงปั่นเครื่องกลาง วีรวยอยู่ไหนอะวีรวยโอ้สมก็เป็นวีรวยจริงๆด้วย <laughs> ฉลาดแกมโกงสุดๆรอหน้าลิฟต์เหรอคือให้วีจนสองคนเขาปั่นไปใช่ไหมไอ้สองเครื่องเนี้ยแล้วก็เสร็จเครื่องสุดท้าย วีรวยไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่หน้าลิฟต์อยู่แล้ว วันนี้มีปัญหาคือเหล่าวีจนที่ปั่นเครื่องให้ต่างหากอุ้ยรอด21ชั้นแล้วฮะที่เคยบอกไปว่า20ชั้นบวกเป็นจริงเฉย แล้วชั้นนี้จะมีอะไร โอ้ห้องนี้แล้วเหรอ แล้วมีแต่ตัวธรรมดาห้องชีไปไหนกันเนี่ยงงจังชั้นที่21ก็ยังผ่านนะดูดิโอ้โหวิ่งแซงหน้าน้องคนนี้เลยโอ้เขาขนาดมีเพื่อนนี่นะโอ้ห้องนี้อีกแล้วเอาแต่ไฟดับเว้ย <laughs> แล้วน้อง3คนนี้สุดยอดไปเลย ชั้นที่22ก็น่าจะผ่านนะเนี่ยถึงบางคนจะเหลืออ้าวเอาไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวนี้โอ้โหโดนๆเลยเหลือแค่ตรงนี้เครื่องเดียวเองนะ ไม่นะน้องๆต้องทำ99ไว้แล้วไม่ใช่เหรออ๋อวีรวยไปแล้วเหลือแค่คนนี้คนเดียวแล้ว ไม่มันไม่ควรเป็นแบบนี้ไม่ดี99เครื่องนี้กันแล้วอะ เสียสละไปถึง2เพื่อปั่นเครื่องนี้เครื่องเดียวโอ้โห ไม่น่าผู้ชมเลยครับผู้ชมเถอะน้องไปทุกทีเลย <laughs> เอาคนสุดท้ายหนูคนสุดท้ายที่เหลืออยู่วีจน สมแล้วที่เป็น skin ที่ได้มาอย่างยากลำบากด้วยฝีมือสินะโอ้ยน้องคนสุดท้ายเล่นคอดนานเลยชั้นที่23น้องเขาก็ผ่านไปได้จนตอนนี้น้องเข้าไปชั้นที่24แล้วว่า8เครื่องปั่นไปได้ไงว่าคนเดียวส่วนชั้นนี้ก็ มันวนไปชั้นแรกเลยอะใช่ปะมันคือชั้นแรกๆเลยฮะห้องชีพไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนู วะ อะอันนี้มัน อ๋อฮะ น้องเขามาไปไหนเนี่ย โอ้ยโดนดักกว่าเอาแล้วไอ้นี่มันใช้ได้นานแค่ไหนวะไอ้ตัวลากไม้น่ะ เฮ้ยสองอันก็ได้เหรอเอาไอ้น้องเอาวนกลับมาที่เดิมแล้วจะหลุดยังไงครับเพราะมันมีคนเดียวอยู่ดิอุ้ยน้องเขามีของเยอะจัดๆไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้อ่ะ